ดูตับดิเห็นไหม,มชิ้นแรกครับของเดือนกว่าครับที่ไม่ได้กินมันนะสแซมกันแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะน้ำแกงควยมาเพื่อน MC ทุกคนครับหนึ่งสองสามจัดไปโอ้กดได้ ครับผมเอ็มบาร์เบอร์ฮะคนที่เข้ามารับชมฮะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมนะฮะอย่าลืมกดติดตามและสักระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่องนี้ด้วยนะครับเอ็มบาร์เบอร์ช็อปนะครับอ่ะครับวันนี้ครับอู้อากาศฝนตกเล็กน้อยร้อนมานานสองสารรค์นี้ร้อนมากๆครับไม่รู้จะร้อนอะไรนะก็วันนี้เริ่มงามพยายามดีฮะหลายคนบอกพี่จู้หน่อยจู้หน่อยสิ้นสุดการรอคอยฮะวันนี้จริงๆผมก็เลยจัดให้นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะของการปลดปล่่ออยยขงงน้กวหซึผม เพิ่งเห็นมหากรรมมันนี้ที่ลงข่าวไปอย่างโหดเลยครับเดี๋ยวผมอยากให้เห็นทุกคนเห็นนะเนี่ยทําไมผมได้เนื้อแค่นี้คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงประมาณตีสามกว่าพเจ้าคนไม่หลับไม่นอนมารอซื้อเนื้อกันแถวนี้ยาวเหยียดเลยโอ้ผมนี่บุญหัวกันเลยได้มาเท่านี้ครับก็เลยได้จัดให้เพื่อนเพื่อนได้ดูกันนะประมาณนี้แหละไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะน้ำแก้ควยมาเพลย์สี่ <MC S 1> ทุกคนครับหนึ่งสองสามจัดไป ก็ได้อู้สะใจครับพอดีอู้อร่อยสนุกสนานฮนะัอนีจ,จัดตับฮนะอือได้มาเท่านี้จริงฮนะคนไม่หลับไม่นอนรอซื้ออย่นะครับทั้งย่างทั้งก้อยทั้งอะไรเต็มอยู่ครับมาครับมาจัดด้วยกันครับอืนส,สุดการรอคอยผมจัดให้เอฟซทุกท่านแล้วนะแต่วันนี้ผมจะกินข้าวด้วยอืรับรองทีเด็ดทุกตัวครับ ก่อนเนื้อก่อนแล้วกันเนาะดูตับดิเห็นไหมโห้ย บอกว่เอมเมื่อไรจะจุก,ก่อนเดี๋ยวจูแล้วจุแล้วเดี๋ยวครับน้ำจิ้มฮะน้ำจิ้มเหมือนเดิมฮะสายสดนะครับลองลว่าอร่อยแน่ฮรไม่ได้กินมานานโอ้น้ำตาจะไหลคิด <c oughs> <c oughs> ถึงจุ ว้อชิ้นแรกครับของเรือนกว่าครับที่ไม่ได้กินมันนะจัดไปครับไทยและต่างประเทศฮะสับแซมกันแล้วพระเจ้าน้ำต,ตาจะไหล

เดิมฮะกินก็ได้กินไม่ได้อย่าฝืนนะครับอันนี้ขอบอกเลยไส้ครับทีเด็ดผมเลยอ้ยเอาไว้สดหววนด้วยครับ หันไม่ขาดแล้วโทษทีนะครับดูห้าต nah ับนะฮะ ันนี้เขาใส่ข้าวด้วยจริงๆผัดิวข้าวตัดผมวันแรกโอ้โหสิบหัวหัวพระเจ้าเหนื่อยบ้าง ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาจากยูทู e นะขอบคุณจริงๆตัะนะซดนะคิดถึงการคมอำลำนานแล้วครับ หิวข้าวจริงจังก็บอกเลยอ่ะโอ้เนื้อหมดละเอาอีกสักหน่อยครับแถมแถมแถม d <pests> mm. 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 แด่น้ำแก้คควยที่อิสระภาพวันที่3แะลครับน้ำแก้กควยอิสระภาพวันที่3เอาว2 3จัดไปแด่น้ำแก้ขควยอะ่ะโู้ดได้ เอาครับคนที่เข้ารับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยฮะอย่าลืมกดติดตามและสั่งกดิ่งด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องนี้นะครับเอ็ม b e ร์เบอรนะครับเอาครับก็ขอขอบคุณเ c ทุกท่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจริงๆเดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากๆจริงๆครับทุกคนครับเอาครับผมไปแล้วแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย